สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมก็จะเดินทางไป วิ่งที่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็จะเดินทางไปในวันนี้นะครับ ก็ไปกับพ่อสองคนนะครับ แม่ก็ไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าเข้าเวรนะครับ เลยไม่ได้ไปนะครับ ก็เลยจะไปกับพ่อนะครับ ก็ไปแข่งวิ่งนะครับ ก็ไปหาประสบการณ์นะครับ แล้วก็หาเพื่อนด้วยนะครับ ก็ทดสอบร่างกายตัวเองด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะไปวิ่งตามปกตินะครับ แต่อันนี้จะเป็นการแข่งขันนะครับ เป็นการชิงถ้วยด้วยนะครับ ใครติดหนึ่งในห้าก็จะได้ถ้วยรางวัลนั้นมานะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็กำลังจะเดินทางไปนะครับ นี่นะครับ ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดในการแต่งตัวในวันนี้นะครับ ก็จะเดินทางไปนะครับ ก็เดินทางประมาณหนึ่งวันนะครับ ก็ไปถึงนู่นก็ไปพักผ่อนนะครับ แล้วก็นอนพักนอนกลางเต็นท์นะครับ แล้วก็ค่อยวิ่งในตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาอัดไว้เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย